คลิปนี้เราจะชวนทุกคนมานอนเล่นที่เยาวราชกัน 1 คืน มาดูซิเยาวราชจะมีอะไรให้เราทำ มีอะไรให้เราได้กินบ้าง
หมูแดงอร่อยจริงๆ
ที่พักเป็นสไตล์บูติกนะคะ และก็สามารถเดินไปใกล้ๆได้เลยค่ะ ละแวกนี้เดินไปได้หมดเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่านอนเยาวราช 1 คืนทำอะไรได้บ้าง อ่ะ เริ่ม
สถานีต่อไป หลักสี่ The next station is หลักสี่
สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station. Please mind the gap between train and platform.
ออกจากสถานีวัดมังกรมาไม่ไกลก็จะถึงที่พักแล้วนะคะ แต่ว่าเราเดินวนอยู่ประมาณสัก 2-3 รอบ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ที่พักอยู่ในนี้
ว่าเอ๊ะ ตรงนี้ใช่ทางเข้าที่พักกันหรือเปล่าในที่สุด
แล้ว
ก็เป็นทางนี้จริงๆด้วยค่ะ มาถึงแล้วนะ
หรือว่าอันนี้คือหลังร้าน เดี๋ยวขอถ่ายคลิป
แล้วไงอ่ะแตะเข้าไป็
ก เข้าไป
แล้วก็แตะ
อ๋อ มันต้องมี
กระดิ่งเคาะกระดิ่ง เคาะดิต้องให้เคาะอ่ะ
ไม่ต้องเคาะเขามาเปิดให้เราแล้ว พอดีจองที่พักไว้อะค่ะ ฝากของก่อนได้ไหมหรือว่ายังไง อ๋อ
เขาให้เขาขึ้นห้องเขากี่โมง
ไม่รู้สิถามเขา อ๋อ สวยจังเลย
นั่งพักก่อน
ได้เลย ว่างๆอยู่เดี๋ยวเช็คอินได้เลยครับวันนี้พอดีห้องว่างอยู่
อ๋อค่ะ
ดีเลย
ครับเดี๋ยวให้ลง
อันนี้คือหน้าร้านแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อตอนแรกเรานึกว่าอันนี้คือข้างหลัง หาไม่เจอ ที่พักมีกี่ห้องเหรอคะ
มี5ห้องครับทั้งหมด
อ๋อ5ห้อง
วันนี้สบายเลยมาเงียบๆครับ
วันธรรมดาเนาะ
ใช่ใส่อะไรบ้าง
ก็เบอร์โทรก็ได้ครับครับผมชื่อเบอร์โทรตรงไหนครับเผื่อบางทีลืมของแล้วผมจะได้แจ้งได้ครับ
ชื่อ
แล้วเดี๋ยวก็ขอเช็คอินใน ครับผมก็เดี๋ยวรองเท้าถอดไว้ด้านนี้ได้เลยนะครับแล้วจะใส่อันนี้ไม่ใส่แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นมาครับ
อ๋อ
เช้าเช้าจะรับอาหารเช้าสักกี่โมงดีครับผม
อ๋อได้ถึงกี่โมงคะ
แล้วแต่สะดวกเลยครับไม่ต้อง
9 โมง
9 โมงเช้าก็ได้ครับ
9 โมง
อยากกินเป็นโจ๊กหรือข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เนาะเอาหนังไหม ไม่เอา
หนูเอาหนัง เอาหนัง
ระบุนะมีคนเอา
แล้วไปไหนต่ออ่ะ ซ้าย
เนี่ย มันดูไงอ่ะ
เออ ขวาเขาเขียนว่าขวาแต่ข้างบนเป็นซ้ายอ่ะไปซ้ายแหละ ราดหน้าก็มีนะ โอปา บะหมี่
บ มี เปิดไฟดวงหนึ่งไว้ให้เราเดินเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเปิดไว้ครับ
พรุ่งนี้ถ้าตอนเช้ามันจะมีแบบร้านอย่างอื่นขายไหมเช่นแบบว่า เออปลาต้องโกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้าอยากกินปลาต้องโก
ปลาท่องโกะเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะครับ
อ๋อ
มันจะมีตรงเนี้ยประมาณสัก7 โมงกว่า8 โมงก็หมดแล้วเพราะเขาทอดส่งอยู่แล้วแต่อร่อยนะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นจริงๆถ้าอยากจะกินเรื่องกิน
อ๋อ
อันนี้ก็สายๆครับประมาณสัก9 โมงกว่าเดี๋ยวเขาจะมีเฮียคนหนึ่งที่ทอดปลาท่องโกยาวๆครับ ตัวสั้นๆประมาณ นี่เดี๋ยวผมสักพักก็หาข้าวทานเหมือนกันครับแล้วค่อยกลับ
นี่ร้านแรกก็คือมัทุรส อันนี้จากที่พักเขาแนะนำร้าน พรชัยมา แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ร้านอะไรนี่ไงบะหมี่เกี๊ยวนี่ปูหรือเปล่า
บะหมี่เกี๊ยวปู
เอาไหม หมูอ๋อหมูหรือว่าปูจ๊ะ
ผสมกันได้
อ๋อผสมกันได้มีทั้งหมูทั้งปูเหรอ
ได้เลยค่ะ เอาแห้งนะ เนี่ย นั่น
เอาเหมือนกันก็ได้ค่ะ
มีเกี๊ยวแห้งสองชาม ฮัลโหล อ่าค่ะจ้ะ สั่งน้ำแกง ของอาแจ น้ำแกงที่อาแจที่ไอ้รถสีขาวอ่ะ กันเนอร์ สองห่อ สั่งน้ำแกงมา พรุ่งนี้ออกพรุ่งนี้รวย ถ่ายไว้ไหม ข้างหลังข้างหลังให้ข้างหลังห่อ เอายิ่งโชว์อีก
อันนี้ก็เป็นร้านบะหมี่ร้านที่สองแล้วที่เรากิน <laughs> เมื่อเช้าเราก็เมื่อกลางวัน บะหมี่ไปแล้วมื้อนึง
แล้วมาแล้ว
อันนี้ก็คือร้าน เราเดินออกมาจากที่พักหน่อยหนึ่ง เป็นประมาณข้าง เป็น ร้านบะหมี่ริมถนน กินดูสิ ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม ไม่ปรุง เขาบอกว่าหมูแดงเขาอร่อยกว่าปู อย่างเนี้ยหมูแดงเขาบอกว่าหมูแดงอร่อยกว่าปูค่ะ อืม หมูแดงอร่อยจริงๆ เอออร่อย มีผัดไทย มี อ๋อเป็นร้านไอติม กินไหม อุ๊ยอันนั้นก็น่ากินนะไอติมส้มแมนดารินอะไรอะ เอาไหมเอาอะไรอ่ะ กินไอติมไหม มีที่นั่งไหมคะหรือว่าถือแบบต้องสั่งอ๋อมีเอาปะ
อืม
มี65 บาท65 บาท ข้าวเหนียวทุเรียน
น้ำ
บัวลอย มะพร้าว
บัวลอยน้ำขิงแต่ว่าส้มก็น่ากินอ่ะ อันไหนขายดีคะ
ไหนส้ม
ถ้าตัวขายดีของทางร้านจะเป็นตัวเบอร์1เบอร์5เบอร์7นะครับลูกค้า
เบอร์ 1มะพร้าวเบอร์ 5
ครับผม เบอร์5จะเป็นไอติมน้ำเต้าหู้บัวลอยน้ำขิงครับผม
แล้วก็เบอร์ 7
ส่วนเบอร์7เป็นไอศกรีมซาอุหลงน้ำตาลทรายแดง
เออเนี่ยอยากกินนะชาอูหลงน้ำตาลทรายแดง
ก็ชาวหลงที่หนึ่ง
เอาชาอูหลงน้ำตาลทรายแดงเอาที่เขาบอก recommend นะ เบอร์ 5เอา
เบอร์7
นี่เบอร์ 7นะ
ผัดหมี่
นี่ผัดหมี่เหรอกระเพาะปลา
เดินมายังไม่ถึงปากทางเลยก็เจอของกินสกัดเราเอาไว้แล้วนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลย เลือกกินกันไม่ถูกเลยค่ะ และด้วยความที่เป็นคนที่ชอบกินบะหมี่ด้วย เจอร้านบะหมี่ที่ไหนเป็นต้องหยุด เป็นต้องหยุด ตอนนี้ สำหรับวันนี้ได้บะหมี่มาแล้ว2ชามแล้วก็ขนมหวานอีก1ถ้วย ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนดูบรรยากาศก่อนนะคะว่า รอบๆทางเดินเราเนี่ยมีอะไรให้ทานบ้าง สรุปแล้วในระหว่างทางที่เดินมามีของกินเยอะมากถึงมากที่สุดจนไม่รู้จะเลือกอะไรดีเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านปลาหมึกนะคะ คนก็ต่อคิวกันเยอะมาก
หมึกย่างไหมคะสั่งได้เลยนะคะดูก่อนได้ค่ะ ย่างไหมคะสั่งได้เลยนะคะ มันก็ไม่เคยถ่ายรูปมันก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย โอ้อันนี้คือหมู กรอบหรืออะไรอะนะ ฮะ อันนี้พวกทะเล หอยแมงภู่
จริงๆ อยากจะบอกเลยนะว่าแค่เดินดูอาหารเนี่ยก็ทำให้เราอิ่มทิพย์ได้แล้วนะคะ อิ่มจริงๆนะจะบอกให้
กินกระทะร้อนแล้วก็มากินขนมหวาน อ๋อ อันนี้รังนกไง 500 300พวกหมูพะโล้สามชั้นนี่ก็คงแบบว่า
กะลอจี
กะลอจี้หากินยากก็นาสมัยเนี้ย
มันน้ำตาลเหรออ๋อน้ำตาลงา ทอดแป้ง
วันนึงขายหมดนี่ไงวะ บางวัน
คนก็เยอะนะเนี่ย อุ๊ยแลก ขายยังไงอ่ะ3 เส้น 200เหรอ ร้านเนี่ยร้านมิชลินน่ะเหรอ เออ
เธอแค่คนด้วยสายตาเพียงแค่เธอมองมาในบทเพลง
ฮะ อ๋อ พองหรือยัง เอาสิ เดี๋ยวไม่ร้อนนะ
กูกินเข้าไปเลย
ฮะก็กินตรงนี้ก็ได้มั้ง
เนี่ยตะลุยไปซื้อเนี่ย
นอกจากจะนั่งทานที่ร้านแล้ว เรายัง มีถือติดไม้ติดมือกลับมาทานตรงที่พักกันด้วยนะคะ และเราก็จะนอนเล่นพักขากันสักหน่อย คืนนี้มีกิจกรรมอยากจะลองออกไปเดินดูที่สำเพ็งตอนตี 3ดูว่ากลางคืนแบบนั้นน่ะเขาจะมีอะไรกันบ้าง
เปิด ปิด มันเป็นถ่ายตอน เอาขวาซ้าย นั่งกินก็ยังมีนะเลี้ยวขวา ร้านนี้อะไร
เดินมาสักพักเราก็ถึงที่เขาเรียกว่าสำเพ็งตอนกลางคืนกันแล้วนะคะ มีของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก gift shop นะคะ ยามค่ำคืนที่นี่ไม่หลับไหลกันเลยจริงๆ นอกจากจะมีของขายเยอะแล้ว เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีของกินที่เป็นแบบรถเข็นขายระหว่างทางด้วยนะคะ เรียกว่า อิ่มไม่ทันย่อย ไม่รู้จักความหิวกันเลยค่ะ อยู่ที่นี่ แต่ก่อนที่เราจะได้ไปกินอะไรต่อ เดินดูของกันก่อนนะคะ
กระเป๋า ของกินก็ไม่ขาดนะคะลูกชิ้น
ปลาระเบิดทอดจ้า สั่งได้เลยนะครับผมร้อนๆกันเลยจ้า
โอ้มีของอะไร ชิ้น แม้กระทั่ง มะม่วง
วันนี้เราก็ใช้พลังงานในการเดินกันมาเยอะมาก ก็ได้เวลากลับที่พักกันแล้วนะคะ อีกแป๊บเดียวก็จะเช้ากันแล้วนะเนี่ย
อือฮึ
Good night กันดีกว่านะคะคืนนี้ จากเมื่อคืนที่ใช้พลังงานกันไปเยอะ เช้านี้เราก็มีอาหารเป็นข้าวมันไก่ค่ะ ที่พักให้เราเลือกได้นะคะว่าจะเอาโจ๊กหรือว่าข้าวมันไก่ เราเลือกเป็นข้าวมันไก่และขอแบบมีหนังด้วย
อันนี้น้ำซุปครับ
อันนี้แบบว่าร้านดังเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นข้าวผัดเยอะ เพราะคนจีนบางทีก็กินข้าวต้มครับ
ไม่หนูดีกินหนูดีชอบกินเผ็ด
อยู่ที่โรงแรมนี่แหละ มาโชคดีมาห้องเดียวสบายดีมากเลย
ทุกทีมีหลายห้องเหรอคะ
จะสองสามห้องสี่ห้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่แบบนั้นก็สนุกนะเนาะ
แต่เช้าๆมันก็จะแน่นๆ
อ๋อ
ที่ตรงนี้หน่อยเพราะ ที่เราเล็กนะครับ จริงๆสองสามห้องอะกำลังดีโฮมเลยแล้วมาหยุดตอนค่ำพอดี
เออตอนคืนไม่มีฝน
เลยกลายเป็นเดินสนุก
ขาประจำแล้วก็คนมาพักเนาะ เออ
เป็นอีกหนึ่งคืนที่เราว่าก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนที่นอนมานอนเยาวราชบ้าง ไม่เคยมานอนที่นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามานอนนะ เราก็เลยคิดกันว่าต่อไปลองไปนอนที่นู่นที่นี่ที่นั่นกันดูบ้างไหมว่าตรงไหนจะมีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวคราวหน้ามีโปรเจกต์เปลี่ยนที่นอน จะไปนอนที่ไหนเพื่อนๆแนะนำกันได้ไหม